รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรงเพศและการใช้ภาษา
ย้ำย้ำ
ความรุนแรงเพศและการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ในดวงตาของเธอ เห็นฉันเป็นใคร ในดวงใจของเธอ เห็นจะมีแต่เขา ในดวงตาของเธอ ฉันเป็นได้แค่เงา เป็นภาพสะท้อนตัวเขาให้กับเธอ อย่าดีกับฉันได้ไหม อย่ามาใส่ใจได้ไหม จะบอกอย่างไรว่าฉันไม่ใช่ ใครคนนั้น ยิ่งให้ความรักยิ่งเธอเข้ามาใกล้กัน มันจะทำให้ฉันยิ่งหวั่นไหว
คือตรงนี้พื้นมันเปียกอะผ่านไม่ได้ ต้องเดินขึ้นกระไดอ้อมขึ้นไปข้างบนน่ะค่ะ
เดินร่านมาได้แล้วเหรอ หน้าด้าน
นภา
อ๋อ นี่กลีบสมองหล่อนยังจำได้นี่ว่าฉันชื่ออะไร แล้วทำไมหล่อนถึงจำไม่ได้ว่าฉันเป็นเมียใคร ถึงได้ร่านมาแย่งผัวฉัน หน้าด้าน
ขอบคุณค่ะ
มันสร้อยฉันนี่ นี่หล่อนขโมยผัวฉันยังไม่พอ ยังมีหน้ามาขโมยสร้อยฉันอีกเหรอ
พี่จิ ขอเสื้อฉัน
ทำไมอ่ะ ของปลอม อีนางเนี่ย เฮ้ย คุณนพนภา อายเหรอ อายมากเลยไง ประกาศให้คนรู้ว่าใครที่มันหน้าด้านมาแย่งผัวฉันมันจะต้องเจอกับอะไรบ้าง นางมุตาจำไว้นะจำวันนี้ไว้ให้ดี
ย้ำย้ำ
ความรุนแรงเพศและการใช้ภาษา
อย่ามายุ่งกับผัวฉันอีกแล้วก็ฉันเอาแกตายแน่
ขอบใจนะจ๊ะที่ให้ความร่วมมือ ทำไมเขาทำกับพี่ตาแบบนี้ล่ะคะ
โอ้โหตอแหลเลยอีสัตว์
แกว่าหนูทำไมอ่ะ
โอ้ยเอาอีกละ นี่แม่คุณทั้งหลายค่ะนี่มันเวลาราชการนะคะ
ทำงานสิคะ เห็นแก่ภาษีของราษฎรเขาซะบ้าง
เดี๋ยว จะไปไหน
เสนอแฟ้มให้ผอ.เซ็นค่ะ
แล้วเสื้อเนี่ย กลัดกระดุมให้มันมิดชิดหน่อยไม่ได้เหรอ
ประทานโทษนะคะ ไม่ทราบว่าชุดดิฉันเนี่ย เรียบร้อยพอไหมคะ
ชุดอะไม่ผ่านแต่หน้าผ่าน
โอ้ยไม่ต้องห่วงอีนี่เขาชนะทั้งโลกอยู่แล้วหน้าเขาเนี่ย คนอะไรมีหน้าเป็นอาวุธ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ฉันจะไม่มาละ แต่ถ้านางนั่นมันเสนอหน้ากลับมาแล้วก็ ช่วยบอกมันด้วยนะ ว่าที่มันเจอมันแค่น้ำจิ้ม
แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใคร และไม่มีวันเป็นฉัน ถ้าเธอรู้สักวันว่าเงาที่เห็นไม่ใช่ที่เป็นที่เธอคาดฝันอยากรู้ จะยังรักกันยังต้องการ หรือเรารักกันไป
แล้วนางหายไปเป็นเดือนแบบนี้เนี่ย จะยื่นใบลาย้อนหลังยังไงครับ
มันจะไปยากอะไรล่ะ ก็บอกว่าไข้ขึ้น อุ้ยนี่นะฉากนี้มันมากเลยนะ ฉันเข้า YouTube ดูเป็นพันหนเลยอะ
ชอบฉากไหนเป็นพิเศษครับ
ก็ฉากสร้อยไข่มุกสิ ขอบใจนะสำหรับข้อมูล ไม่นึกเลยนะว่านางมุตตามันจะหน้าด้านขนาดเนี้ย
หุบปาก
อย่ามีเรื่องกันเลยนะคะ ลูกอยู่ข้างพี่ตานะ
โอ้โหตอแหลอะไรอีกจ้ะ
ช่วยคาบข่าวไปบอกนางคุณนพนภาด้วยนะ ว่าฉันกลับมาแล้ว ถ้าอยากจะตบรอบสองก็เชิญ ฉันเตรียมหน้าไว้ให้แล้ว
เชิดไปเถอะ เดี๋ยวก็รู้สึก
พี่ปิม นกไม่สบายใจเลยอะค่ะ
พอเถอะอีสัตว์
เดินหน้าบานมาชนะ ขึ้นมานี่ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยหน่อย
เนี่ยน่ะเหรอ นพนภา
ตาย ทำเป็นจำฉันไม่ได้
น่าเวทนานะคะ แก่จะต้องไปดึงไปถึงทั้งตัวแบบเนี้ย ยังหาความสุขสงบไม่ได้ ต้องวิ่งแร่ตามผัวไปทุกทิศจนเขาสังเวชกันทั้งเมือง
นางเมียน้อยหน้าด้าน
หรอคะ คุณเมียหลวงหน้าโบท็อกซ์ นั่นน้ำตาเหรอคะ ถ้าไม่ใช่ ก็คงจะเป็นโบท็อกซ์รั่ว
เสร็จกูแน่
ถอยก่อนค่ะ จำใส่สมองแกไว้ด้วยนะ มุดตาไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไปแล้ว
ย้ำย้ำ
ความรุนแรงเพศและการใช้ภาษา
ถ่ายเอาไว้ให้หมด คราวที่แล้วที่แกรอดมันได้ ฉันสั่งมันไม่ให้เอาแกจนตาย ครั้งเนี้ยฉันก็จะทำให้แกอัมพาตจนตาย อย่างเนี้ยก็ต้องเจอข้อหาจ้างวานฆ่าน่ะสิ
ใช่ เสร็จกูแน่
เสือต้องเจอนางเสือไม่มีทางจะเหลือรอดไป ขอสู้จนนาทีสุดท้ายตายก็ตายไม่เกียดเสี่ยงเข้ามาก็เจอนางเสือไว้ลาย
ทำอะไรกันอยู่เหรอเนี่ย หน้ากูเป็นไงบ้าง
หน้ามึงยังเลิมเลิมอีเหี้ย มึงด่ากูเหรออีสัส ตายแล้ว
มึงอย่ามากำเริบสบสารแถวนี้นะ
อีสัส กูลาพอแล้วกลับ
เดี๋ยว จำใส่สมองแกไว้ด้วยนะ มุดตาไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไปแล้ว